เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่กันที่บ้านสวนนะครับสินอุดมมงคลชัยสุขนะครับ อเนกบัณฑิตตะพงศ์นะโอ้โหท่านผู้ชมนะฮะเรียกยากมากเลยนะฮะเป็นบ้านที่ผมเกิดมาเพิ่งเห็นนะฮะว่าชื่อยาวมากนะครับและที่นี่เองนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็น แห่งหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมนะครับ ที่เรียกว่าเป็นพาหนะของไทยนะฮะในอดีตนะฮะที่เรียกว่าเกวียนนั่นเองนะครับนะฮะความเป็นมาของเกวียนที่นี่จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะครับท่านผู้ชมตามผมมาครับ สวัสดีครับท่านรองครับโอ้โห
ครับสวัสดีเชิญนั่งเชิญนั่งไปไงมาไง
โอ้ครับวันนี้ท่านผู้ชมครับนี่คือท่าน นักการเมืองเรียกว่าเป็นนักการเมืองของถิ่นนะครับหลายคนรู้จักหน้าค่าตากันดีนะครับท่านมีตำแหน่งถึงรองนายกนะครับก่อนที่เป็นรองนายกก็ อาชีพก็เป็นครูเก่า
ครับครับ
เรื่องราวดีๆที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็ในเรื่องของเกวียน
โอ้ต้องการทราบเครื่องเกวียนนะ
เกวียน เพราะว่าเรื่องเกวียนเป็นเรื่องราวที่หลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นแล้วในปัจจุบันนี้นะครับและก็
ครับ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 
ที่นี่เองก็ถือว่าเป็น ที่หนึ่งนะครับเป็นการรวบรวม
ครับ
นะเกวียนนะที่ว่าเป็นของหายากของไทยเลยแล้วว่าอย่างนี้แต่ปัจจุบันนี้มันหายไปแล้ว
ครับครับ ครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมนะครับเรื่องราวดีๆมันจะมีอย่างเป็นมาอย่างไรนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยท่านรองนะครับว่าที่จะเป็นนักสะสมในเรื่องของเรียกว่า มรดกภูมิปัญญาของไทยเราตั้งแต่อดีต
ครับ
และปัจจุบันนี้ มีอยู่ที่นี่
ครับ
นะเอางี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านรองพาเราไปดูนะครับว่าของที่มีอยู่ปัจจุบันมีจริง ใช้จริงใช้งานได้ด้วยครับท่านผู้ชม
ครับ ไม่เสียเวลาปะเราไปกันเลย
ก็ต้องถามท่านรองนะว่าผมก็ติดใจในเรื่องของชื่อบ้านทำไมมันได้ยาวถึงขนาดนั้นยังไง
ครับ บ้านสวนศิลป์อุดมมงคลชัยสุขอเนกบัณฑิตพงศ์นะครับ
ยาวจัด
ครับยาวมากหลายๆท่านที่มาที่บ้านจะถาม
<laughs> ถาม
ทำไมเอายังไงมีประวัติความเป็นมาอย่างไรก็คือเป็นชื่อของบรรพบุรุษ นะครับมีทั้งปู่ย่าตายายพ่อแม่แล้วก็ชื่อตัวผมเองแล้วก็ชื่อภรรยาเอามารวมกันอยู่ใน
อ๋อ อยู่ใน ชื่อบ้าน
ชื่อบ้านนะครับเพราะว่าเหตุใดถึงเอาชื่อบรรพบุรุษมาตั้งเพราะว่า เป็นผู้มีพระคุณ ทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านเป็นผู้ให้กำเนิด
อ๋อ ครับ
เป็นผู้เลี้ยงดูเรามาเราก็ นึกถึงพระคุณของท่านที่ผืนนี้ก็เป็นที่ของท่านเป็นมรดกที่ท่านยกให้เรานะครับเนี่ยมันเป็นความคิดเป็นความระลึกนึกถึงพระคุณ
เป็นมรดก และด้านหลังผมนะฮะท่านผู้ชมตั้งแต่ท่านรองพาผมมาดูนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นในเรื่องของอะไหล่เกวียน
ครับ
แต่ยังส่วนนี้ก็ใช้ได้แต่มันยังขับเคลื่อนไม่ได้แต่มันเพียงเป็นอะไหล่ของตัวที่จะขับเคลื่อนได้
ครับครับครับ ครับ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 
เป็นที่มาที่ไปยังไงถึงเราได้สะสมเริ่มจากยังไงฮะ
อ๋อนะครับ ประวัติความเป็นมาตระกูล ของผมนะครับบรรพบุรุษก็คือทำไร่ทำนา
ครับ
แล้วก็เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลเก่าแก่ของตำบลหนองปรือเป็นผู้ที่ชอบเรื่องการเกษตรมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาว์วัย
ครับ อ๋อคุณพ่อปลูกฝังต้นตระกูลปลูกฝังมาตั้งแต่
นะครับ ทำไร่ทำนาตระกูลที่อยู่ได้นะครับที่อยู่ได้ที่มีกินมีใช้เนี่ยเพราะว่าทำไร่ทำนามานะครับ
ครับ
อยากเรียนเกษตร ใจตัวเองนะครับชอบเรื่องงัวเรื่องควายเรื่องไถเรื่องคาดเรื่องเกวียนเรื่องการเกษตรมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ก็ผิดหวัง
ครับ ครับ ไปเป็นครูซะ
ครับนะได้ไปเรียนครูนะครับแล้วก็ไม่ใช่ครูเกษตรด้วย
<laughs> เป็นครู <laughs>
พอมีเงินเดือน
นะ
เก็บหอมรอมริบสะสมได้ส่วนหนึ่งก็ค่อยๆทยอยซื้อนะครับซื้อทุกอย่างที่เป็น
ครับ อ๋อ
เครื่องมือการเกษตรที่เป็นของเก่านะครับเป็นไถก็ดีเป็นคราดก็ดีเป็นเกวียนก็ดี
ของเก่าเครื่องมือเกษตร ครับ
นะครับเป็นสีฝัดเป็นรหัส ทุกสิ่งทุกชนิดที่เป็น เครื่องมือเกษตรจะซื้อและก็สะสมนะครับจากที่เล็กทีละน้อย
สะสม
จนมากนะครับประวัติความเป็นมาเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้แล้วเกวียนที่เริ่มซื้อครั้งแรกที่
นะครับ
สมัยนั้นราคาเท่าไหร่
นะครับที่ซื้อเล่มแรก
ครับ
1,700 บาท
โอ้โห
นะครับไปซื้อมาจากตำบลนาจอมเทียน
อ๋อ
ที่เรียกว่าบ้านน้ำเมา
ครับ
ไปหาซื้อควายซื้อควายไม่ได้ไปเห็นเกวียนก็ถามซื้อเกวียนนะครับก็ได้เกวียนมาเล่มแรกเลยที่เป็นของตัวเอง
ก็ได้เกวียนมา ครับ
ในอดีตนั้นทุกบ้านจะต้องมีเกวียนเพราะเกวียนเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิต
ครับ
นะครับตั้งแต่ในอดีตยุคเป็นพันปีมาแล้วนะครับตั้งสมัยสุโขทัยอยุธยาอะไรต่างๆทุกบ้านจะต้องมีเกวียน ใช้ในศึกสงครามใช้ในการ
อืม
ขนเสบียง
ครับ
ขนอาวุธยุทโธปกรณ์
อืมอืม
นะครับแล้วก็ ใช้ในการเกษตรใช้ในการเดินทาง
อืมอืม การเดินทาง
ถือว่าเป็นพาหนะชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
บ้านใครมีเกวียนเยอะมีควายเทียมเกวียนเยอะถือว่าบ้านนั้นรวยเป็นเศรษฐี
อ๋อ ก็คือบ่งบอกถึงสภาพฐานะความเป็นอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ
เลยเป็นที่มาที่ไปของการมีการสะสมกันและมีการซื้อกันบ้านไหนมีเกวียนก็ถือเป็นบ้านที่ว่า
ครับ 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 มีฐานะ
มีฐานะนิดนึง
ดีมีฐานะค่อนข้างดีครับซื้อมา
ครั้งแรก1,000 กว่าบาทเอง
1,700 บาท
ขับได้ขี่ได้
นะครับครับครับได้เรียบร้อย
ไปชักจูงไปได้หมด
ฮะเป็นเกวียนของอำเภอบางละมุงนะครับเป็นเกวียนของบ้านเราก็เขาเรียกว่าพันงัวพันควายใช้ควายเทียมก็ได้ใช้งัวเทียมก็ได้ไม่ให
อืม อ๋อเทียมได้สองอย่าง
ญ่โตจนเกินไปนะครับแต่ที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ใช้
อืม
มันเป็นเกวียนเล่มใหญ่นะครับกง12
ครับ
นิ้วกง10 นิ้วกง9 นิ้วเนี่ยจะต้องใช้ควายอย่างเดียวใช้วัวไม่ไหวนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ยังใช้อยู่
อย่างเดียว ยังใช้อยู่
ครับยังใช้อยู่
แม่ท่านผู้ชมครับนะฮะก็รู้ที่มาที่ไปของประวัติความเป็นมาของท่านรองนะฮะว่าเป็นคนที่สะสมของเครื่องมือทางการเกษตรว่างี้เถอะมาตั้งแต่สมัยพอเริ่มมีเงินทำงานได้ก็เริ่มเก็บ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
ปัจจุบันนี้ ก็อย่างที่เห็นที่เราอยากจะรู้คือเจ้าเกวียนที่สามารถใช้งานได้วันนี้ต้องไทยท่านรองพาไปดูของจริงแล้วเอาละครับไปทางนี้เลย
ครับครับ ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน ครับจะเห็นกับตาเลย
และท่านรองก็พาผมมาดูนะครับนี่ก็คือเกวียนทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะครับ5เล่มนะครับที่ว่า
ครับ
พร้อมที่ใช้งานเรียกว่า 100% 90% อยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าทุกเล่มที่นี่นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ใช้งานได้หมดเลยนะฮะนี่จะเห็นว่าสมบูรณ์มากแล้วก็สวยงามมากและหาดูยากมากส่วนประกอบของเกวียนมันมีอะไรบ้างหรอครับ
ใช่ ครับที่สำคัญนะครับก็คือธูปเนี่ยตัวนี้เรียกว่าธูปตรงหัวงอนๆนี่เราเรียกว่าหัวตะเข้
อ๋อตะเข้
นะครับหัวตะเข้อันนี้ก็แอก
อ๋อนี่แอก
อันนี้หัวตะแบงเกียนนะครับ
อันนี้ตัวทูบ
ส่ วนข้างๆนั่นคือเขาเรียกปลาแหลก ตัวล่างนี่ก็คาน
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็
ตัวโคก
ไม้ค้ำข้าง ส่วนที่เห็นที่เราคิดว่าเป็นล้อก็จะเป็นกงเป็นกำแล้วก็เป็นดุม
เป็นดุม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าอุด
ครับ
อันนี้เรียกแม่ตะพองเกียน
อ๋อ
นะครับ นะครับอันนี้ก็ลูกกระเซ็นเกียน ทางเมืองชลจะเรียกลูกกง
ลูกกง
นะครับอันนี้ลาเกียนเนี่ย
โอ้
ยาวไปเรียกลาเกียน
ก็เรียกว่ามีชื่อทั้งหมด
ครับ
มีชื่อทั้งหมดในส่วนประกอบเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยแสดงว่า ภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ย สมองนี่เขาเลิศมากเลยนะฮะเพราะว่าผมเห็นเกวียนแต่ละเล่มเนี่ยนะครับไม่ได้มีเรื่อง
ครับครับ ตะปู
ไม่มีของตะปูเลยนะฮะแต่ละการที่จะเข้าไม้ต่างๆเนี่ยเป็นลิ่มตอกหมดเลย
ไม่มีไม่มี ครับครับใช้ไม้
โอ้ ตรงนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแท้ๆนะครับ
ถวาย ครับ นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่
ใช้อยู่
นะครับเทศกาลออกพรรษา ชลบุรี14 ค่ำ
ครับ
นะครับงานประเพณีวิ่งควายของทุกปีก็จะนำเกวียนเนี่ยเอาไปแห่เรียกว่าเกวียนกันมีอยู่13เล่ม
อ๋อ
นะครับเป็นการเทศนาชาติ
ตรงนี้มันมีอ๋อนี่ก็คือทุกเล่มเนี่ยเคยไปร่วมในกิจกรรมงานอะไรต่างๆในเขตจังหวัดชลบุรีเนี่ย
นะครับ ครับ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 ใช้ยังใช้ แล้วก็แข่งขันเรือยาวประเพณีและแข่งขันวิ่งควายของเทศบาลหนองปรือที่ริมอ่างเก็บน้ำมาประชันก็เอาไปแห่
ครับ อ๋อ ก็ไปแห่
นะครับ
เอ๊ะการขับเกวียนเนี่ยเอาละ มันลักษณะนี้มันเกวียนเนี่ยมันสามารถเทียมทั้งวัวเทียมทั้งควายอะไรได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับ
มันยังไง
ใช้ควาย2ตัวหรือวัว 2ตัวนะครับตัวซ้ายตัวขวาแล้วก็มีเชือกบังคับเชือกผูกที่สะพายบางที่ใช้2เส้นบางที่ใช้4เส้นแล้วก็มีไม้หวาย
ครับ อ๋อ สี่เส้น อ๋อแส้
นะจะมีหวาย
หวายอ่ะ
เป็นตัวบังคับ นะครับเป็นตัวบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ๋อ นี่คือ ที่มาที่ไป
ครับประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับเกิดจากภูมิปัญญาเกิดจากความคิดของบรรพบุรุษบรรพชนพวกเรา
ประโยชน์มันมากมาย ครับ
นะครับวิธีการทำมีแต่มือกับเท้า แล้วก็อุปกรณ์บางชิ้น
ครับใช่ ใช่ฮะ
นะครับไม่ได้มีเครื่องกลึงไม่ได้มีเทคโนโลยี ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้
ครับ
ฝรั่งยังทึ่ง
ซึ่ง
ไม่มีตะปูแม้แต่ตัวเดียว
แม่
เนี่ยนะครับเกวียน
นะนี่คือเรื่องราวของเกวียนที่ท่านลองได้
ฮะ
พาเรามาดูนะครับแล้วก็ใช้ได้จริง
ครับ ครับครับ
ทุกลำทุกเล่ม
ทุกเล่ม ทุกเล่มครับเรียกเป็นเล่ม
ทุกเล่มไม่ใช่ทุกลำ
ครับ
นะลำไม่ใช่นะลำต้องเป็น
ลำเรือ
เรือหรือเครื่องบิน
เครื่องบิน
อันนี้คือเล่มนะ
นี่เป็นเล่ม
ให้เข้าใจเอาละเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวไปลองคุยกับท่านรองอีกว่าเอ๊ะมันมีเคล็ดลับเขาบอกมันมีเคล็ดลับเรื่องของสุภาษิตอะไรเรื่องเคล็ดลับการที่จอดการ
ครับ ครับครับ
จะขับเคลื่อนอะไรมันต้องมีเคล็ดลับยังไงบ้างท่านผู้ชมครับ
ครับครับมีครับครับ
ครับก็นี่คือทั้งหมดที่เราเห็นนะครับถ้าลองผมก็ยังต้องสงสัยอยู่ดีเพราะว่าการที่จะทำนำเกวียนมาทำเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ไม้ที่เขาทำมันใช้ไม้อย่างอื่นหรือไม้ยังไง
ครับ ครับไม้ที่จะมาประกอบทำเป็นเกวียนในแต่ละเล่มนะครับไม่ว่าจะเป็นดุมเป็นกำเป็นกง เป็นส่วนประกอบทุกอย่างเป็นธูปเป็นคานเป็นไม้ค้ำเป็นแม่ตะพองเป็นลูกกระเซ็น
ครับ
นะครับเป็นเพลา จะใช้ ไม้ประดู่เป็นส่วนใหญ่
ทำไมฮะ
เพราะว่าจังหวัดชลบุรีเรา
ครับ
นะครับมีไม้ประดู่เยอะ นะครับแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศทนแดดทนฝนหวานเถอะครับ
อ๋อ ก็ใช้ไม้เนื้อแข็ง
ครับใช้ไม้เนื้อแข็งโดยบ้านเรานี่จะเป็นป่าประดู่นะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีส่วนใหญ่
อ๋อ ก็โดยมากก็ชาวบ้านภูมิปัญญาของไทยเขาจะเอาไม้เนื้อแข็งมาต่อเป็นเกวียนกันอย่างที่เห็นนี่
ครับ ครับ ครับครับที่เห็นทุกเล่ม หลายๆท่านอาจจะสงสัยทำไมไม่หันเกวียนออก
ครับ อ๋อใช่ใช่ผมก็สังเกตนะครับว่าเอ๊ะท่านรองทำไมไม่จอดแบบหันหน้าออกมันจะสวยกว่าหันหลังอย่างนี้มันมีอะไรที่ต้องจอดอย่างนี้ครับ
เอา ครับ ครับ ครับเหตุที่ไม่เอาหัวตะเข้ออกมาด้านหน้า
ครับครับ
นะครับโบราณนะครับเขาก็กล่าวกันไว้ว่าเหมือนว่าถ้าเราเข้าทางหัวตะเข้เนี่ยเหมือนจะสู้ เหมือนดุ
อ๋อ
แต่ถ้าเข้าทางท้ายเนี่ยจะเกิดความเป็นสิริมงคล นะครับจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็เลยจอดต้องเอาท้ายออก
อ๋อ ออก
แล้วเวลาเดินก็จะเดินจากท้ายเข้าไปหาหัวตะเข้
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
นะครับเคล็ดลับ เป็นเคล็ดลับของคนโบราณครับ
เป็นกุศโลบาย หรือไง
ก็เลยถือปฏิบัติกันมาจริงเท็จไม่ทราบแต่ก็
อ๋อ
ทุกบ้านก็จะปฏิบัติอย่างนี้นะครับไม่หันหน้าออก
อ๋อ
นะครับจะหันท้ายออก
หันท้ายออกอย่างที่เราเห็นครับท่านผู้ชมนะครับ
นะครับหันท้ายออก ครับทุกเล่ม
แต่ละเล่มก็อย่างท่านรองบอกนะฮะหันท้ายออกหมดแล้ว
ครับ ครับเกวียน ไม่ใช่มีประโยชน์เฉพาะ
ลากจูง
เป็นพาหนะนะครับ ยังใช้เป็น
เครื่องสะท้อน
เครื่องเตือน
สติ
ใจสะท้อน
เข้าใจ
ถึงความเป็นจริงในการดำรงชีวิต
ครับมา โอ้โหนะครับวันนี้ได้เรื่องราวได้ความรู้มากมายนะฮะจากท่านรองของเรานะครับเพราะว่าท่านเองนะครับเป็นนักสะสมและก็เป็นนักอนุรักษ์นะครับ
ครับ ครับ
เครื่องมือทางการเกษตรของไทยเรานะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่นะครับวันนี้ท่านรองอเนกให้ความรู้เราเยอะๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองอเนกพรรณงามมากนะครับท่านรองนายก
ครับ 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 ครับ
เทศบาลเมืองหนองปรือนะครับขอบคุณท่านรองคร
ครับขอบคุณครั
บั
บ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับภายในท้องถิ่นชุมชนนะครับก็หลายคนนะครับคงจะหายสงสัยนะว่าเอ๊ะเกวียนเหล่านี้คือพาหนะในอดีตของไทยจริงๆและก็ใช้ได้จริงๆวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ